สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็
มื้อนี้ก็พาพี่น้องมา
มาเก็บมะเขือเทศครับ
เก็บบักเขือเทศครับ
เอาสิ
วันนี้ก็
ตัดใบนำครับ
เก็บวันแรกครับ
ตัดใบด้วยนะครับ
พรุ่งนี้ก็จะเก็บอีก มะรืนนี้ก็จะเก็บอีกครับ
เพื่อที่รอบหน้ามันจะได้สุก
วันนี้ก็จะเปิดใบไปด้วยนะครับ เพราะว่าเรา ไม่มีเวลามาเปิดใบ
เป้าไม้มื้อนี้ก็
ไม่มีเวลามาตัดใบนะครับ
หกตัน หกตันครับ
ก็ ทั้งเก็บทั้งตัดใบไปด้วยครับ
ได้ปะเนาะ
เผื่อรอบหน้า มันก็จะสุก
ต้องมาตัดใบนะครับ
แล้วก็เก็บง่ายขึ้นครับ ถ้าไม่เปิดไปก็รอบหน้ามันสุกก็
ตัดใบเพื่อตัดไปด้วย
มามุ่น มุ่นป่ามุ่นดงตัดอีก ก็จะช้าไป กว่าใหญ่กว่าเก่าอีกครับ นี่ลูกก็กำลังงามๆเลยครับ วันนี้เราจะเอาหกตันนะครับ โดยประมาณ
หกตันนี่แปดคนนะครับ
ถึงเจ็ดตันประมาณนี้นะครับ
แปดคนนะไม่ใช่คนเดียว
เท่าที่ได้ครับ ตัดกัน
คนเดียวนี่
แปดคนครับ ก็ตกคนละ
น่าจะได้อยู่ตันเดียว
ตัน
คนละตันตันกว่า
คนละเกือบตันครับ นะครับ ตัดใบไปด้วยครับ <coughs> มือข้างซ้ายนี่จะเอาไว้ไกลๆนะครับ เอา ไปไว้ใกล้กันไกลไม่ได้ครับ เดี๋ยวโดนมือ เวลาตัดเนี่ยเราจะเก็บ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 มันเร็วนะครับ เดี๋ยวมือไปโดนครับ นั่งรถพุงก็ออกแล้วครับ นะครับ มือพยายามอย่าเอาไปใกล้นะครับ โดนแน่ครับถ้าเอาไปไกล เอาไว้จับลูกมะเขืออย่างเดียวครับข้างซ้าย ตัดซ้ายขวาไปเลยครับ ซ้ายขวาซ้าย นะครับ หมุนหน้าหมุนหลังครับ นี่ก็ สาธิตทำให้ดูครับ ทำให้เพื่อนๆดูครับ นี่ก็ตัดใบไปครับ ยังไม่ได้เรียงใส่กล่องนะครับ ตัดมากองไว้ก่อน อันนี้ไม่ได้เร่งความเร็วนะครับ ดูมือซ้ายครับ จะไม่เอาไปใกล้นะครับ เพราะว่า โดนแล้วครับ เจ็บแล้วจำคือคนครับ เจ็บแล้วทน คือคนเก่งครับ นี่ครับ ลูกสวยๆเลยครับ ก็ ตัดไปเรื่อยๆครับ ตั้งแต่หกโมงเช้าถึง เกือบเกือบสี่โมงครับ บ่ายสามกว่าๆแล้วก็ เข้าบ้านนะครับ เข้าไป เรียงเรทครับ ชั่งกิโล ติดแปะสติกเกอร์ รอรถมารับครับ ช่วงนี้ก็ขายวันต่อวันครับ มีรถมารับถึงหน้าบ้านหน้าโรงแพ็คเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ